ครับ วันนี้เรามาที่ไร่ราชบุรีนะครับ วันนี้เรานำต้นสะเหลานะครับเอามาทั้งหมดสี่สิบต้น จะมาปลูก แนว ข้างถนนนะครับ ในช่วงอินทผลัมประดับนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามของไร่เรา นะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าปลูกเสร็จแล้ว มันจะออกดอก เมื่อไหร่กี่ปี และความสวยงามจะเป็นยังไงนะครับ ฝนตกใหญ่ไปนะครับดินยังนิ่มอยู่เลยนะครับ ดินขุดง่ายมาก แล้วลักษณะดินในไร่เรานะครับก็เป็น ดินร่วนปนทรายนะครับ ซึ่งดูจากดินแล้วเนี่ยน่าจะเหมาะกับการปลูก ไม้แดงประดู่ป่า นะครับแล้วก็สะเหลานะครับ ภารกิจปลูกต้นสะเหลานะครับแนวข้างถนนของไร่เรา นะครับแนวนี้ ตั้งแต่ ถังน้ำนะครับไปถึงทิวไผ่ฝั่งนี้นะครับ ปลูกเสร็จแล้วนะครับสะเหลาได้ทั้งหมด ยี่สิบสองต้นนะครับ เหลืออีกสิบแปดต้นเดี๋ยวเรา คงจะไปปลูกริมรั้ว ด้านริมบ่อนะครับ ไปนะครับเราจะ ลงปลูกต้นแดงนะครับ สับหว่าง อินทผลัมประดับนะครับ จะลงปลูกสักแปดต้นนะครับต้นแดง สลับอินทผลัมประดับแล้วก็ silver oak แล้วก็สลับกับประดู่ป่านะครับ อันนี้เป็นต้นแดงต้นแรกที่เราลงปลูกนะครับที่เหลือเราพักไว้ก่อนนี่นะครับ อันนี้ปลูก ต้นแดงนะครับ ดินของเรานะครับเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เป็นดินทรายลึกหน้าดินลึกนะครับซึ่งน่าจะเหมาะกับการปลูก ไม้แดงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจริญเติบโตดีไหมนะครับ นี้เป็นต้นที่แปดนะครับ สำหรับต้นแดง นะครับ ดินชุ่มชื้นดีทีเดียวนะครับวันนี้ ฝนตกไปหนักไปประมาณสัก สัปดาห์ที่แล้วนะครับดินยังชุ่มชื้นอยู่ นะครับทำให้เรา ขุดดินง่ายปลูกง่ายมากเลย นะครับเสร็จแล้วนะครับต้นแดงแปดต้น นะครับซึ่ง
นี่ครับ
มีอีกหนึ่งภารกิจนะครับ
ต้นแดงให้ดูดิน
ก็คือ
ที่ลุงชอบเขาจะชอบดินล้วนที่ปนลูกรังหน่อยๆแต่ไม่ใช่ลูกรังแน่นนะครับ
ตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ เราเตรียมตุ้มขุยมะพร้าวมา
เป็นลูกรังแบบ
เยอะพอสมควรนะครับ
คล้ายๆว่าดินร่วนดินร่วนปนลูกรังออกแดงๆ
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับ
เนี่ยประมาณนี้
แล้วก็
คือมันโตไวผมผมสังเกตดูว่าอย่างต้นนี้ก็
ตุ้มที่เราตอน กิ่งไผ่ซางหม่นไว้ก็เริ่ม
วัดแล้วก็ประมาณ แปดปีนี่ประมาณเมตรเป็นเมตรเลยนะครับ
ออกรากแล้วนะครับ
วัดรอบ
นี้เราก็
ร้อยกว่าเซน
จะมาตอนเพิ่ม
เดี๋ยวผมวัดให้ดู
นะครับวันนี้นะครับ ตอนกิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ เราก็ตอนได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสองกิ่งนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ รากก็คงจะออกดีนะครับพอทำเสร็จเนี่ยครับ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ภาวนาขอให้ฝนตกวันนี้ด้วยนะครับ ต้นไม้ของเราจะได้เจริญงอกงามนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ